ได้ยินไหมรักคำโตโต
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการ The Song Cook รายการที่จะส่งต่อความรักความห่วงใยผ่านเมนูอาหารและเสียงเพลง ส่วนวันนี้น้องตูมตามเดอะสตาร์จะมาเผยถึงเมนูที่ 3 ของเขา แต่เมนูนี้จะถูกส่งมอบไปให้คนพิเศษคนใดไปชมกันเลยครับ
เอาละครับแล้ววันสุดท้ายนะครับก็ยังอยู่กับตูมตาม
เมนูนี้เป็นเหมือนรักคำโตๆยังไงล่ะครับ
ทุกครั้งที่มีโอกาสได้กินเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่า มันนึกถึงบ้านเพราะว่าตอนนี้เนี่ยครอบครัวเราย้ายมาอยู่ในกรุงเทพแล้วทำให้เรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่อยู่ต่างจังหวัดคุณพ่อก็ทำให้กินเสมอซึ่งรสมือคุณพ่อก็จะเข้มข้นจัดจ้านมากทุกครั้งที่ได้กินก็อบอุ่นเสมอครับกับเมนูข้อเค็มไก่ครับผม
เมนูรักคำโตโตเมนูนี้น้องตูมตามอยากจะส่งมอบให้กับใครกันล่ะครับ
เมนูนี้ถ้าอยากจะมอบให้ใครจริงๆผมอยากจะมอบให้กับ เพื่อนๆ The Star 7 นะครับที่เราฝ่าฟันมาด้วยกันครับเพราะว่าเป็นเมนูที่ทุกคนกินได้และก็ รับรองว่าถูกปากแน่นอนนะครับ
เพื่อนๆเดอะสตาร์7ได้ยินอย่างนี้แล้วก็รับเมนูนี้ไปทานกันให้อิ่มเอมใจกันด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้าในอร่อยร้อยล้านกับ betagro ครับ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
เราใช้แหวนเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นคู่ชีวิตกัน แต่ความใส่ใจในมื้ออาหาร คือการบอกว่าเราคือคู่ที่จะดูแลกันตลอดไป SPO Process จาก SPO.
ได้ยินไหมรักคำโตโต
สวัสดีครับชิน ชินวุฒินะครับผมอยู่ในช่วงอร่อยร้อยล้านกับ betagro นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยตอนดึกๆเนี่ยผมก็ท้องร้องมากนะฮะแต่ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องข่มใจตัวเองเพราะถ้ากินดึกแล้วมันอาจจะอ้วนนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับไม่ได้ครับต้องมากินร้านนี้ครับร้านที่มีชื่อว่าซาโบเตนนั่นเองนะครับอยู่ที่ Central World ชั้น 3 นะครับเพราะฉะนั้นตามผมไปเลยดีกว่านะครับเพราะผมไม่ไหวแล้วจริงๆ Let's go สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะร้านซัมเปอร์เตนสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ก็อยากจะให้แนะนำให้ชินหน่อยนะฮะว่ามีเมนูอะไรเด็ดบ้างแล้วเดี๋ยวชินไปรอ
ได้ค่ะค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เมนูอยู่ข้างหน้าผมแล้วนะฮะแต่ก่อนที่ผมจะไปคุยเรื่องเมนูนะครับวันนี้ก็ต้องแนะนำให้รู้จักกับ General Manager ของซาโบเตนนะครับนั่นก็คือพี่วิทย์นั่นเองพี่วิทย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชินสวัสดีครับ
พี่วิทย์ครับคอนเซปต์ของซาโบเตนคือ
เราคืออันดับหนึ่งของทงคัตสึนะครับ ร้านซาโบเตนของเราคือถ้ามาทานที่ซาโบเตนของเราเนี่ยจะได้ feel เหมือนทานที่ซาโบเตนที่ญี่ปุ่น แล้วก็เหมือนกับอีก 11 ประเทศทั่วโลกเลย
แต่ละเมนูมีอะไรบ้างอะผมเริ่มจากตรงที่สี่
ตัวนี้ก็จะเป็น ซาโบเตนเซนเอนะครับต่อมาก็เป็นแซลมอนสเต็กทานคู่กับทาร์ตาร์ซอสและก็เลมอนนะครับ
และนี้ แซลมอน นี่คือ
ตัวนี้พิเศษจริงๆนะครับก็คือทงคัตสึหมูบดนะครับ
แต่อันนี้คือ signature
ตัวนี้คือตัวพระเอกเลยพระเอกเลย
คือ ถ้ามาซาโบเตนคือต้องกิน
ตัวนี้ครับก็คือตัวนี้ก็คือเป็นตัวสันนอกนะครับสันนอกตัวนี้ที่โชว์อยู่จะเป็นสันนอกพิเศษด้วยมีเฉพาะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ที่เดียวเหมือนกันใช้หมูพิเศษนะครับเป็นหมู SPL นะครับมีเนื้อนุ่มชิ้นหนาเป็นพิเศษ
นุ่มจริงนุ่มจริง
นะครับเมื่อทานเข้าไปก็จะได้รสชาติของเนื้อหมูชุ่มฉ่ำเต็มคำครับผมจริงๆ
แต่ก่อนที่วันนี้จะได้กินนะผมอยากกินมากแล้วนะครับต้องให้พี่วิทย์ฝากหน่อยแล้วกัน
ครับ
ฝากร้านซาโบเตนหน่อย
ก็ฝากร้านนะครับซาโบเตนทั้ง 7 สาขานะครับตอนนี้เรามี
ครับ
7 สาขาแล้วสาขาใหม่ล่าสุดของเราเลยก็คือ ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3 นะครับโซนทางเดินทางเชื่อมกับอิเซตันฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงเผื่อลูกค้าจะโทรมาสำรองที่นั่งนะครับก็จะเป็น
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
02 นะครับ 613 นะครับ 1342
แล้ววันนี้ครับพี่วิทย์ขอบคุณพี่วิทย์มากนะครับแต่ผมมี gift set ให้พี่วิทย์ด้วยนะครับนี่คือ gift set จาก betagro นะครับผมมอบให้เลยนะครับ อิจฉาผมไหมฮะได้กินแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับครั้งต่อไปอร่อยร้อยล้านกับ betagro จะพาไปไหนติดตามครั้งนี้ขออนุญาตก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต
นามสกุลคือสิ่งที่บอกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน แต่ความใส่ใจในมื้ออาหาร คือสิ่งที่บอกว่าเราจะดูแลกันอย่างอบอุ่นตลอดไป SPO Process จาก SPO
ได้ยินไหมรักคำโตโต